สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรม เฉลิมฉลองครบรอบเจ็ดปีกันนะครับอย่าไปตามได้ในคลิปนี้เลยก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะก็วันนี้ผมจะมาเล่นแฮปปี้ตั๋วขูดกันนะผมไปใช้เพชรมาแล้วครับยี่สิบหกรอบมา จัดมาเลยครับหนักๆเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรบ้างนะ นี่ผมสุ่มกาชาไปนะครับอ่าได้ผลไม้มาสองร้อยนะฮะเหลือยี่สิบสี่ครั้งครับผมขูดไปแล้วรอบนึงตอนแรก ขูดแป้งขูดมั่วๆไป เอ้ยได้บัตรฟักไข่สองใบครับเออยังไง ฮึบฮึบ เฮ้ย เอ้าได้หีบสุ่มโปเกมอนครับเฮ้ยเอาอย่าไปลุ้นกันได้โปเกมอนตัวไหนนะ มันได้ตั้งแต่กากถึงมหากาพย์มันได้แค่กากากอ่ะน่าจะไม่ได้มหากาพย์อ่าผลไม้สองร้อยครับ ขุดประมาณสามรอบมันจะขึ้นมาเด้งอันหนึ่งหนึ่งสอง อ่านะ เฮ้ยได้ปั๊มแซดสองร้อยเฮ้ยโอเค เฮ้ยดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะสมไปสะสมไปนี่คือกิจกรรมสายฟรีทำได้เลยนะ อ่าได้ชิปทั่วไปยี่สิบนะ สะสมไปสะสมไป อยากได้ตัวพระไข่อ่ะ เฮ้ยตัวจับแบบสูงเฮ้ยแปดใบก็โอเค โอเคอยู่โอเคอยู่เดี๋ยวเทพจะมาแล้วครับสะสมไว้ อุ้ยได้ใบแม็กห้าสิบใบครับเฮ้ยโอเคอยู่นะ ใบแม็กก็สำคัญนะครับผม ยังไง โอ้ได้บัตรชิปทั่วไปครับชิปทั่วไปยี่สิบนะ มาต่อเลยครับ อุ้ยได้ตั๋วจับอีกแล้วครับแปดใบเฮ้ยโอเค เฮ้ยของดีเลยอ่ะ แล้วได้โปเกมอนมาหนึ่งหนึ่งหีบด้วยนะฮะ หนึ่งกล่องแล้วกัน อ่าได้ผลไม้สองร้อยครับอันนี้เอาไปอัพเมาส์ได้นะ level up พุ่งๆเลยเนี่ย ยังไง ยังไง เฮ้ยได้ถั่วไอ้ได้นั่นเนี่ยได้กล่องโปเกมอนอีกแล้วนะครับผมสองกล่องแล้วเว้ย เอาเราลุ้นกันได้ตัวอะไรนะครับผม เฮ้ยของดีอ่ะ มาดิมาดิ เฮ้ยได้ผลไม้สองร้อยอีกแล้ว จัดไป เฮ้ยได้การ์ดใบแม็กอีกห้าสิบครับโอ้โหเหลือตั้งสิบเอ็ดครั้ง ชิวๆครับ ยังไง โอ้ยได้ชิปทั่วไปยี่สิบครับโอเค มาต่อครับมา ขอดีๆ อ่าได้ใบแม็กอีกห้าสิบเฮ้ยใบแม็กโคตรเยอะเลยนะฮะโอ้โห โอ้พลังนี่พุ่งแน่นอนนะครับอันนี้เซิร์ฟเจ็ดเอ้ยได้บัตรชั่วไปยี่สิบอันนี้เซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งนะฮะพลังว่าจะสามล้านกว่าแน่นอนครับสบายๆนี่ครับมาแปลกเล่นริม เฮ้ยบัตรฟักไข่สองใบเว้ยเฮ้ย โอเคของมันสุ่มนะ มันไม่ได้ fix จุดหรอก ยังไง เฮ้ย ได้ดิสกิลทองสิบอัน เฮ้ย ของดีว่ะ ดิสกิลทองมันจะหมดไป ได้คืนมาแล้ว โอ้ย ได้ปั๊มแซดอีกสองร้อยเฮ้ย เหลืออีกสี่ครั้งครับผม มา เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูของในกระเป๋าด้วยนะ อ่า ได้บัตรฟักไข่อีกสองเฮ้ย เฮ้ย บัตรฟักไข่ไข่สองใบว่ะ ไม่งั้นไปกดเทพได้อีกครั้งนึงนะ มามามาอีกสักหน่อยมา อ่าผลไม้สองร้อยครับ อีกสองครั้งครับมา สุดๆแล้วช่วยขูดเร็วแฮปปี้ตัวขูด อ่าผลไม้สองร้อยครับ มาเลยสุดท้ายแล้วมา ยังไง โผล่ โอ้โหได้ตัวจับแปดใบ อ่ะโอเค อันนี้คือของที่เราได้รับนะฮะ เราสามารถเข้ามาดูของเราได้นะครับ ที่ล็อก ล็อกข้อมูลนะฮะ นี่ครับของนี่ของนะ แจ่มเลยครับ โอ้โห ยี่สิบหกครั้งครับ เน้นๆเลยวันนี้ นี่ครับก็ได้มาหลายอันนะ ผลไม้เนี่ยสอง ถ้ามองจากผลไม้ก็จะมีสองร้อยนะฮะสี่หก อะไรเนี่ยแปดสิบ ประมาณสิบ สิบสองนะฮะ แล้วก็จะเป็นพวก อะไรวะเนี่ย พวกเศษชิปเหรอ สองสี่หก แปด สิบ ก็คือร้อยหนึ่งป่ะ โอ้โห แจ่มนะ โอเคอยู่นะ ถัดไปนะครับ มีอะไรได้บ้างอ่ะ ก็จะเป็นพวก บัตรฟักไข่เหรอ หีบอุปกรณ์ป่ะ สอง สี่ สอง ปั๊มแซดก็สองนะ อืม โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ตั๋วจับนี่มียี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ใบเลยนะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของนะครับ ในเกมกัน เดี๋ยวผมล็อกอินเข้าเกม แล้วไปรับของกันที่ซองจดหมายนะ อ่า โอเค ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ผมเข้ามาในซองจดหมายดีกว่า นี่ครับ โอ้โห เห็นกันเป็นรูปเป็นร่างเลย อ่า รับกันผลไม้ก่อนเลย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย โอ้โห เน้นๆเลยครับ ไปกดอัพเลยครับ รออะไร ปุ้ง โอ้โห เมาขึ้นมา เวลยี่สิบแปดแล้วนะฮะ อ่ะ ได้ของได้เพชรด้วยประเด็น เอ้ย สี่สิบห้า เพชรครับ โอเค อ่ะ จัดไป บัตรฟักไข่ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ ใบเลยนะฮะ โอ้โห คุ้มอีกแล้วนะฮะ อ่ะ เอาไว้จับโปเกมอนกันครับ ผมก็ได้จาก ตั๋วขูด อ่ะ รวมเป็น สามสิบเอ็ด ใบนะ ความหวังเล็กๆ กับเทพที่กำลังจะมานะฮะ อ่ะ บัตรฟักไข่ครับ สอง สี่ หก อ่ะโอเคได้หกใบนะ รวมกับของที่เรามีอยู่นะฮะก็จะเป็นแปดใบโอ้โหถ้าเกิดผมได้อีกสองใบนะหรือผมจะเอาเพชรไปใช้ต่อดีวะ ได้อีกสองครั้งได้เปิดได้ขูดอีกสองรอบไหมเนี่ย หนึ่งพันเพชรขูดได้สองรอบ จะได้มีโอกาสเผื่อได้บัตรฟักไข่ไงจะได้มาสุ่มต่อ อ่ะมา ปั๊มแซด สองร้อยนะฮะ ไปแม็กซ์ไปแม็ก ไปแม็กโอ้โหสาม โอ้สี่สองร้อยครับใบแม็กได้สองร้อยนะ โอ้ยอย่างเยอะครับนี่ สองสี่ หก แปด อืมโอเคอยู่ เศษชิปเจ็ดแปดศูนย์ ใช้ได้ครับใช้ได้ สามแซดครับมาเหลือที่โปเกมอนครับสองกล่องด้วยกัน อ่าเดี๋ยวเรารับก่อนแล้วเรากดใช้นะครับ มันจะไปอยู่ในกระเป๋านะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราไปรับรับก่อนแล้วเราไปใช้กันนะโอเค ไปเปิดดูโปเกมอนในหีบสมบัติกันดีกว่า <laughs> นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่อยากคิดเลยอันนี้ไงสองกล่อง อ่ะกดมาตัวที่หนึ่ง นะกลิมเมอร์โอ้เบโตเบตอนเหรอเบตเบเตอร์ป่ะร่างเล็ก ไอโคนเนี่ยโคนพิษโอ้โหเป็นกรรมนี่ครับกลิมเมอร์ เวนเอ้ยโปเกมอนธรรมดาอ่ะโอเค ธรรมดาเกินอ่ะน่าจะกลางๆให้ผมหน่อยนะ อีกกล่องนึงนะครับมา อะ ได้ฟาเฟสเหรอ ไอ้นี่มันคาโมเนงิไม่ใช่เหรอวะ ชื่อภาษาอังกฤษมันอ่ะโอ้โห แต่คาโมเนงิก็กลางๆก็โอเคอยู่นะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวในการเล่นกิจกรรมแฮปปี้ตั๋วขูดนะฮะก็ใช้เพชรแล้วก็มาขูดได้นะครับห้าร้อยเพชรต่อการขูดหนึ่งครั้งผมใช้ไป หนึ่งหมื่นสามพัน ผมได้ขูดยี่สิบหกครั้งนะก็ได้ของประมาณนี้นะครับโอเคผมก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่มันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ